สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มาทักทายเนาะพี่น้องเนาะสองมื้อที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์พี่น้องบ่ได้เฮ็ดวิดีโอต้องขออภัยหลายๆพี่น้อง ยากแห้งเนาะ อันลมก็แห้งแห้งทั้งพี่น้องทั้งเสาร์ทั้งวันเสาร์ทั้งวันอาทิตย์เนาะลมแห้งนี่ว่าแม่น อันปลิวสนั่นหวั่นไหวนะ ข้อยก็ไปคือเก่าล่ะพี่น้องมันแต่ว่าสองมื้อที่ผ่านมารู้สึกว่า อ่า ดีเติบอยู่นะพี่น้องดีเติบอยู่ข้อยได้หยังเนาะมัน ข้อยได้ของดีอยู่เด้พี่น้องข้อยได้น้ำหอมบ่ข้อยได้นาฬิกา แต่ว่าก็บ่ได้มารีวิวเพราะว่า อ่าซื้อแล้วก็ขายเลยนะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ซื้อมาเมื่อวานนี่พี่น้องตัวนี้ซื้อมาเมื่อวานนี่เป็นเป็น Dior พี่น้องตอนแรกข้อยก็ว่ามันคือของปลอมทีนะข้อยบ่เคยเห็น บอกก็บอกเด้อพี่น้องข้อยบ่เคยเห็นตอนโตที่มันอยู่กล่องอะนะแต่ว่าคันสมมุติว่าเห็นแต่อันเป็น เป็นที่เขาเปิดกล่องเปิดหยังแล้วเขาก็เบิ่งสติกเกอร์เบิ่งหยังอันเบิ่งออกอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าข้อยก็ ข้อยก็เบิ่งบ่ออกตัวนี้นะข้อยก็เพราะว่ามันนั่นมันแนมบ่เห็นทางในนะพี่น้องลางเทื่อกล่องเฮาเบิ่งกล่องสิเฮาเบิ่งบ่ออกดอกว่าแท้หรือบ่แท้เนาะ เมื่อวานข้อยก็ไปอั่น ข้อยก็เบิ่งอยู่ข้อยไปต่อข้าวสาบเขาเขาขายอยู่ห้าปอนด์พี่น้องห้าปอนด์กะ คูณสี่สิบเอาเด้อพี่น้องตอนนี้มันก็สี่สิบหกแล้วเนาะแต่ละปีแต่ละมื้อแต่ละเว้นมันก็สิบ่ซ้ำกันเนาะ ก็ไปคูณเอาเนาะตอนตอนนี้มัน ห้าปอนด์พี่น้องห้าปอนด์กะ ห้าสี่ยี่สิบประมาณสองร้อยกว่าบาทนะพี่น้องแต่ว่าไปเบิ่งอยู่ใน eBay มันร้อยกว่าร้อยกว่าปอนด์ร้อยกว่าปอนด์เนี่ยพี่น้องบ่แม่นร้อยกว่าบาทอันนี้ก็ประมาณห้าปอนด์เนาะเขาซื้อมา อันพอดีพอน้องเจสสิก้าแล้วย่างกายมาพอดีเราเขาก็เลยว่าถ้าเธอเธอว่าตัวนี้มันของแท้หรือของปลอมฉันฉันบ่แน่ใจก็ว่าจังซี่นะ พอดีเราย่างกายมาพี่น้องข้าพสันขอยานขอยได้ว่างถิ่มอยู่นะข้อยคิดว่าข้อยสิบ่ซื้อนะข้อยย้านเป็นของปลอม แล้วข้อยก็ซื้อคิดว่าโอ้แล้วซื้อไปโหลดว่าเอาไปขายห้าปอนด์ก็ได้ทุนคืนจังซี่กะ ข้อยก็เลยตัดสินใจซื้อพี่น้องพอเจสสิก้าแล้วย่างผ่านมาพอดีได้ห้าปอนด์เนาะ แล้วว่าอั่นเป็นของแท้อยู่เพราะว่าทั้งทางล่างมันเป็นอันอิหยังล่ะบาร์โค้ดคล้ายๆว่าเป็น security นะแบบ ย่างผ่านอัน ไอ้ประตูมันสิติ๊ดๆติ๊ดๆนะพี่น้องมัน มันอันละว่าจังซี่เนาะข้อยก็เลยโอ้ข้อยก็เลยซื้อเนาะก็ถือว่าโชคดีนะแล้วก็ได้นาฬิกา Seiko เนาะ Seiko ได้สองอันแล้วก็ได้นาฬิกาแลลี่มาสองเรือน ได้นาฬิกาพี่น้องหมู่บ้านได้นาฬิกาได้น้ำหอม แล้วก็ได้ได้เงินพี่น้องได้เงินได้เป็นถ้วยเงินน้อยๆนะซื้อมาห้าปอนด์ก็ถือว่าได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีอยู่นะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้อัน ไอ อากาศมันบ่ดีพี่น้องอากาศมันแบบ ลมเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็บ่ลมปานใดพี่น้องมื้อนี้ลมบ่ลมปานใดแต่ว่าครึ้ม มื้ออื่นนี่ก็มีโอกาสฝนตกแล้วก็ไอ้วันพุธวันพุธก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็บ่ฮู้ว่า คันมันตกช่วงบ่ายมันก็บ่เป็นหยังพี่น้องอย่าให้มันตกช่วงเช้าช่วงช่วงเช้านะพี่น้องเพราะว่าช่วงเช้านี่มันนั่น เป็นเวลาขายของเนาะพี่น้องอยู่นี่เขาบ่ขายของกลางค่ำกลางคืนเด้พี่น้อง สี่โมงห้าโมงอันแลงนี่โอ้ยพากันเงียบ อันอิหยังล่ะเพื่อนไผเพื่อนมันแล้วนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข้อยก็สิมาเสือกเรื่องคนอื่นเนาะพี่น้องก็เว้าเรื่องโน้นเรื่องนี้พอดีพี่น้องข้อยอันเปิดไปส่องใดส่องใดกด เลื่อนเพจ Facebook ไปหม้องใดก็ เว้าแต่เรื่องอัน ขออนุญาตเสือกเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เว้าแต่เรื่องไงอิหยังล่ะอันแพรวพราวแสงทองกับพยาบาลฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะข้อยก็บ่ได้เป็นอันอัน เอฟ ซี เพิ่นปานใดนะก็เบิ่งอยู่แต่ว่าหั้งเบิ่งผ่านๆบ่ได้แบบว่าอัน บ่ค่อยได้เบิ่งเนาะเพราะว่าเราบ่ค่อยมีเวลานะพี่น้องก็เบิ่งผ่านๆอยู่แต่ว่ามัน ไอ้ข่าวไอ้แพรวพราวกับอันพยาบาลฟินแลนด์ก็ดังแฮงอะนะมันก็ เปิดไปไปหม้องใดก็เจอไปหม้องใดก็เจอจังซี้เนาะบัดนี้ก็ อันพยาบาลกับเมียเราก็บ่เท่าใดดอกพี่น้องบัดนี้มาอัน มาเว้าถึงน้องหยังล่ะน้องเพลงบ่ น้องเพลงพิมพิมรดาเนาะที่เป็นตัวปัญหานะ <laughs> ขออนุญาตว่าตัวปัญหาเด้อเพราะว่าอันตอนแรกเพิ่นก็อยู่ในโตเกียวมิวสิกเนาะแล้วเพิ่นก็ ไอ้ก็ ย้ายมาอยู่กับแพรวพราวนะเธอก็อยากเป็นหมอลำอะนะพี่น้องอยากไปนำวงอยากไปนำหยังจังซี้เนาะความฝันของคนมันบ่คือกันนะพี่น้องเนาะ ก็มันก็ก็เลยได้แยกแยกวงแยกทางกันเนาะลูกก็แยกทางพ่อแม่ก็แยกทางเนาะ แพรวพราวกับพยาบาลเราก็สิเป็นพ่อกับแม่ล่ะซ้ำเป็นพ่อกับแม่เนาะ ค่ะพ่อแม่แยกทางแล้วลูกคันลูกสิตัดสินใจไปอยู่นำแม่มันสิผิดบ่ฮือพี่น้อง เนาะก็เธอก็บ่เป็นหยังเนาะอันผู้ใหญ่เขาก็บ่ได้เป็นหยังกันแล้วเนาะเทิงพ่อกับแม่ก็ตัดสินใจเออลูกอยากไปอยู่กับแม่ก็ให้ไปอยู่จังซี้นะก็บ่ได้มีปัญหาเพราะว่ามันบ่เป็นความผิดของของลูกนะมันเป็นความผิดของพ่อกับแม่ที่เลิกกัน ที่เลิกกันลูกจะไปอยู่กับแม่ก็เออบ่เป็นหยังค่ะไปอยู่กับแม่ก็ได้เนาะ แล้วก็ ก็สิเป็นประเด็นสิมาเว้านี่มื้อนี้นะพี่น้องก็ประเด็นก็คือ เอาน้องเอาน้องอันเพลงไปเปรียบเทียบกับน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง <laughs> ก็สิมาเว้าจั่งซี้เนาะแฟนคลับของแต่ละคนก็ ก็ฮักเขาฮักไผฮักมันน่ะนะพี่น้องฮักคนนี้ก็เว้าก็ดีกับคนนี้ฮักคนนั้นซังคนนั้นก็เว้าบ่ดีให้เขาจั่งซี้นะพี่น้อง พี่น้องเด็กน้อยสองคนนี่ก็ส่ำลูกส่ำหลานพี่น้องสิบเจ็ดปีเนาะน้องเพลงก็สิบเจ็ดปีก็สิส่ำเจสสิก้านี่ล่ะราวๆเจสสิก้านะพี่น้อง สิบเจ็ด สิบแปดปีอย่าสิไปเว้าให้ลูกให้หลานหลายพี่น้อง เพราะว่าหยังบ่อันข้อยสิเว้าสู่ฟังนึคือข้อยนี่คนอุบลพี่น้องน้องเพลงก็อยู่อันยโสก็สิใกล้ๆกันนะสำเนียงก็สิคือข้อยนี่ล่ะพี่น้องเว้าจึกๆคือเสียมขุดขี้นี่ อันเธอข้อยข้อยก็ไปฟังเธอเว้าอยู่เดะเธอก็บ่ได้เว้าอิหยังที่บ่ดีเดะพี่น้อง น้องเพลงน่ะก็ไปเว้าอิหยังที่บ่ดีแบบบ่แม่นเว้าอิหยังที่บ่ดีนะก็เว้าสิ่งดีๆว่าเออ อันหนูอยู่ได้เพราะว่ากำลังใจจากครอบครัวที่เฮ็ดให้หนูมามีมีมื้อนี้ได้มันก็เป็นแรงบันดาลใจของเธอนะก็บ่ต้องไปว่าให้เธอดอกพี่น้องเธอก็มีความฝันของเธอก็คืออยากเป็นหมอลำ แล้วก็อันช่วงการเว้าการจาของเธอไปเว้าอ่อนไปเว้าหวานมันก็บ่คือพี่น้องเว้ามาแบบนี้มาแต่เกิดนั่นน่ะ ก็บ่ได้ไปเว้าไปด่าไปอิหยังผู้ใดนะพี่น้องก็ เด็กน้อยนะก็เอ็นดูนางเถาะพี่น้องเขาก็บ่ได้เป็นอัน เอฟ ซี นางดอก แต่ว่าข้อยเห็นแล้วข้อยอดบ่ได้นะข้อยอดบ่ได้ไปคลิปใดผู้ใดอัน ไปเพจใดก็ไปว่าแต่อันอันอันเอฟไอ้คนคอมเมนต์ก็ไปว่าแต่น้องเพลงเว้าบ่ม่วนเว้าอันอิหยังบ่มีสัมมาคารวะอิหยังจังซี้นะพี่น้องคนทรงนี่นะคนทรงคือข่อยนี่นะพี่น้องทรงคือน้องเพลงนี่สิเว้าคือกันนี่ล่ะ เว้าจึกๆจึกๆบ่ได้มาอ้อเว้าอ่อนเว้าหวาน อันนางจังซี้นางจังซั้นนั่นเว้าบ่เป็นนั่นนะอันสำหรับน้องอัน สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเธอก็เป็นคนทรงนั้นจังซี้นะเป็นคนเว้าม่วนก็เป็นเกิดในครอบครัวที่เว้าม่วนพาเว้าม่วนเว้าหยังจังซี้นะพี่น้องเกิดในครอบครัวแบบจังซั้นเขาก็ไปเว้าแบบจังซั้นแต่ว่าสำหรับน้องเพลงเกิดมาในแบบครอบครัว ไอ้คนสำเนียงแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้พี่น้องมันบ่สามารถสิสิเปลี่ยนได้นะ ก็ข้อยว่ามันก็บ่ได้มีอิหยังที่ ที่เสียหายจักจักหน่อยอะนะพี่น้องจักหน่อยที่เพียงแต่ว่าคันเธอบ่มักก็บ่ต้องไปเบิ่งนะพี่น้องบ่มักก็บ่ต้องไปเบิ่งคันมักน้องอิอุ๋งอิ๋งก็ไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งซะนะ ข้อยก็บ่ได้เป็น เอฟ ซี ทั้งสองคนเนี่ยข้อยมาเห็นข้อยเลื่อนผ่านเนาะพี่น้องข้อยเลื่อนผ่านอิหยังคือไปด่าแต่น้องเพลงแท้ว่าคือไปเปรียบเทียบแต่อันน้องเพลงกับอุ๋งอิ๋งถ้าน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ผู้ใดมักก็ไปฟังน้องอุ๋งอิ๋งจังซี้นะพี่น้องบ่ต้องมาเปรียบมาเทียบกันเด็กน้อยสองคนเขาก็เป็น ไอ้รุ่นราวคราวเดียวกันเขาก็เป็นส่ำเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเด็กน้อยส่ำนี่ถูก คนมาเว้าให้ปานนั้นคันแม่นคนส่ำหนึ่งอะสิคิดไปส่ำใดแล้วนะพี่น้องเนาะ เอาล่ะก็ไปเสือกเรื่องของชาวบ้านส่ำนี้เนาะอย่ามาด่าข้อยเด้อพี่น้องอันนี้ความเห็นความคิดเห็นของ ของข้อยส่ำว่าอันแม่คนหนึ่งซะไปความคิดเห็นสำหรับว่าอัน คันเราเป็นแม่เห็นคนมาว่าลูกเราจั่งซี้ก็สิเสียใจอยู่นะพี่น้องเนาะก็ อันมักผู้ใดก็ไปเว้าอันนั้นก็อย่าไปว่าให้นางเถาะนะพี่น้องนางเลือกเส้นทางของนางคือ นางอันตัดสินใจแล้วนะพ่อแม่เขาก็บ่ได้ว่าหยังทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าแพรวพราวเขาก็บ่ได้ว่าหยังเขาก็เลือกไอ้หยังล่ะเขาก็ ตัดสินใจแล้วเนาะนะลูกอยากไปหาอยู่กับแม่ให้ลูกไปเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นความผิดของลูกนะพี่น้องมันเป็นความผิดของพ่อของแม่ที่เลิกกันเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะอย่าด่าข้อยเด้อพี่น้องอย่ามาด่ามาข้อยเด้อข้อยเว้าในความคิดเห็นของข้อยซื่อๆเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องมีหยังดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ